สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ Binah ในเมืองทั้งสองสีก็คือสีแดงกับสีเหลืองในคลิปนี้ก็เป็นสีสุดท้ายนะครับก็คือ Binah สีฟ้านั่นเองนะในระดับ Torment นั่นเอง ทีมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันครับ สำหรับทีมสีฟ้านะครับก็ใช้ทีมแรกเป็นวากาโมะเป็น core หลักนะเล่นคู่กับมิเนะคายโกะปีใหม่แล้วก็มากินะครับ special เป็นฟูกะปีใหม่กับฮิมาริ สำหรับทีมนี้นะครับวากาโมะเป็น core หลักเพราะฉะนั้นวากาโมะต้องปั้นสุดนิดนึงนะของต้องเต็มทุกอย่างนะครับ แล้วก็ โยน buff ทุกอย่างให้วากาโมะก่อนที่จะเริ่มยิงเสมอ และจังหวะยิงก็คือตอนที่มากิเริ่มปาสเปรย์ใส่นั่นเอง พอยิงเสร็จก็ buff ทุกอย่างไปแล้วก็ทำการกระโดดมิเนะลงมาด้านล่าง มิเนะเนี่ยนอกจากกระโดดแล้วจะได้รีเลือดของตัวเองด้วยยังช่วยเรื่องของลดเกราะได้อีกนะครับ ก็ไป combo คู่กับมากินั่นแหละ ส่วน point หลักเลยในรอบนี้เนี่ยคือต้องระวังในส่วนของคายโกะปีใหม่เพราะว่าคายโกะปีใหม่เนี่ยถ้าคุณไม่ห้าดาวปืนหนึ่งเนี่ยคุณตายแน่ๆ แต่ถ้าเกิดคุณมีฟูกะปีใหม่ที่มากกว่าปืนหนึ่งหรือก็คือปืนสองขึ้นแล้วโล่หนาพอที่จะให้คายโกะรับ damage ได้เนี่ย ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็แนะนำเลยนะ คายโกะปีใหม่กับฟูกะปีใหม่ปืนหนึ่งทั้งคู่นะครับ จะเล่นง่าย ที่เหลือก็จะเป็นการวนแบบนี้สามรอบ มันจะระเบิดวากาโมะตอนที่บอสจะใช้ท่าพายุทรายพอดีนะครับ จากนั้นก็ทำ damage ต่อไปเรื่อยๆนะอ่า และต้องทำ damage ให้ต่ำกว่า สิบสามจุดสอง ล้านเพื่อที่ว่า จะได้ข้ามไป phase ต่อไปนั่นเองก่อนที่ ตัว Binah จะยิง missile ใส่อีกรอบหนึ่งเพราะว่า เราไม่มีตัว heal รอบนี้นะครับ ก็ถือว่าลำบากนิดนึงตรงนี้เพราะว่า damage มันแกว่งนั่นเอง ก็ถ้าผ่านได้ต่อไปก็ง่ายขึ้นเยอะแล้วแต่เวลาก็จะเหลือไม่ถึงนาทีนะครับ เริ่มมาก็ให้มิเนะกระโดดหลบไปก่อนนะอ่าจะได้ save ตัว damage อื่นๆของเรานะครับ จากนั้นก็ทำ damage เหมือนเดิมวนเหมือนเดิมเลยคือมากิปาสเปซใส่ปุ๊บก็เอาวากาโมะยิง และ point หลักของทีมนี้เนี่ยคือวากาโมะยิง skill อี เอ็กซ์ ก่อนที่จะยิง skill พื้นฐานทุกครั้ง อันนี้ point หลักเลยเพราะว่า damage หลักๆคือมาจาก skill พื้นฐานของวากาโมะนะ แล้วก็เร่ง damage ด้วยการระเบิด damage ที่สะสมจาก skill อี เอ็กซ์ ของวากาโมะนั่นเอง อ่ะนี่ทีมตายหมดแล้วก็จริงๆกดยอมแพ้ได้เลยนะครับ ก็จบไปสำหรับทีมแรก สำหรับทีมแรกเนี่ยเลือดที่ควรจะเหลือเนี่ยควรจะเหลืออยู่ช่วงประมาณสิบล้านนิดๆนะครับไม่ควรเกินไปกว่านั้นนะเพราะว่าทีมสองจะลำบากมากๆนะครับ ทีมที่สองนะครับก็ยังคงใช้วากาโมะเป็นตัวเพื่อนนะ แล้วก็เล่นคู่กับอิซึนะ ฮารุกะ แล้วก็ฮาริแคมป์นะครับ special เป็นอาโกะกับชิโรโกะชุดว่ายน้ำ สำหรับทีมนี้นะครับก็ถือว่าลำบากนิดนึงตรงที่เราไม่รู้ว่าวากาโมะจะใช้ skill พื้นฐานตอนไหน ถ้าเกิดไม่จับเวลาให้แม่นพอนะครับ ก็แนะนำเลยว่าให้ใช้ทุกๆคอร์สเก้านะ อ่า มันจะลงล็อกพอดีนะครับ คอร์สเก้าปุ๊บใช้ skill วากาโมะแล้วก็ buff ทุกอย่าง ชิโรโกะชุดว่ายน้ำก็ใช้ไปด้วย เอามาลดเกราะบอส อิซุนะก็ย้ายตำแหน่งขึ้นด้านบนก่อนนะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็วนเรื่อยๆนะ ทุกๆคอร์สเก้าก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
焼き芋
ในทีมนี้เนี่ยต้องทำ damage ใน phase สองให้เหลือเลือดต่ำกว่า สี่จุดเก้า ล้าน เพื่อที่ว่าจะได้ trigger ข้าม phase ไป phase ที่สามนะ ก่อนที่จะโดน Sandstorm แล้วก็โดนจรวด ฆ่าตายทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยเหมือนเดิมไม่มี heal หรือจะพึ่ง heal จากอาโกะแค่คนเดียวก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
大
สำหรับ phase สองนี้เราจะวนวากาโมะได้ประมาณสามรอบนะครับ เลือดจะเหลือต่ำกว่า สี่จุดเก้า ล้านแน่ๆ ถ้าใครไม่ถึงก็คือดวงซวยแค่นั้นเองนะครับ พอเข้า phase ที่สามเนี่ย ถ้าใครใช้แท้งตัวอื่นที่ไม่ใช่ฮารุกะนะครับ อย่างเอมิเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งอิซุนะนะครับในการกระโดดล่อตัวของท่า laser beam เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่โดนแผงหลังเราด้วยนะ อ่า แต่ถ้าเกิดใครใช้ฮารุกะแบบผมก็เสี่ยงเรื่องที่จะโดน damage จนตาย แต่แลกกับการที่สามารถ move ตำแหน่งเข้าไปใกล้บอสได้ด้วยตัวเองนะครับทำให้ตัว damage ตัวอื่นของเราปลอดภัยได้นั่นเอง ที่เหลือก็วนเหมือนเดิมนะครับวากาโมะ buff ทุกอย่าง แล้วก็พยายามใช้ก่อนตัว skill พื้นฐานวากาโมะด้วยนะ อย่างในคลิปเนี่ยคือพลาดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็วน skill ไปเรื่อยๆ จนกว่าบอสจะตายประมาณนี้นะครับ
準備は万全です。
ก็จบกันไปนะครับสำหรับบอส Binah สีฟ้าระดับ Torment ในครั้งนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย